สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเพจ Slingshot ที เอช อีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะมายิงหนังสติ๊กนะฮะ โดยการจับหนังสติ๊กแบบ สี่สิบห้า องศานะครับ ระยะก็ ห้า เมตรนะครับ เพราะว่าเป็นการเพิ่งเริ่มใหม่นะครับ การจับหนังสติ๊กแบบ สี่สิบห้า องศาก็จะไม่เหมือนแบบเก้าสิบ องศานะครับ เก้าสิบ องศาจะจับแบบนี้นะครับ สี่สิบห้า มันจะเอียงหน่อย แล้วมันจะเล็งยากนะครับ มันเป็นการท้าทายตัวเองนะครับผม แล้วก็เป้านะครับ ผมใช้เป็นเป้าเก่านะ เพราะว่าเป้าเอออะไรนะ กระป๋องกาแฟเขาเอาไปไปแล้วนะฮะ หายไปแล้วนะ คือผมวางเอาไว้อะเขาหยิบไปแล้วแหละ มีคนหยิบไปแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ใช้เป็นเป้าเก่าแหละนะครับ ระยะ ห้า เมตรนะครับ นี่นะฮะ ขีดเอาไว้เนี่ย ก็ไม่ได้ถ่ายตรงนู้นนะครับ เพราะว่าเขาพ่นยาอยู่นะฮะ ใช้โดรนพ่นยา มันผมก็เลยกลัวว่าเสียงมันจะเข้ากล้อง ผมก็เลยย้ายมาจุดนี้นะ เป็นจุดเดิมนี่แหละที่ยิงที่เห็นกันนะครับ แล้วก็ฝากนิดนึงครับผม ผมจะลงคลิปจันทร์พุธศุกร์นะครับ คือจะลงสามวันนะครับ จะไม่ลงแบบทุกวันนะครับผม คลิปนี้อาจจะไปลงวันไหนก็แล้วแต่นะครับผม ถ้ามีคลิปก่อนหน้านี้เดี๋ยวผมจะไล่กันไปนะครับ คือจะลงจันทร์พุธศุกร์เนาะ จะไม่ลงทุกวันนะครับ โอเคฮะ ลูกแรกนะครับ มาดูกันว่าจะโดนไหม ไม่โดนนะครับผม คือมันท้าทายตรงที่ว่ามันไม่มีจุดเล็งนะครับ มันไม่มีจุดเล็งเหมือนการจับแบบ เก้าสิบ องศา เพราะฉะนั้นมันจะยิงยากนะครับ สองลูกแล้วนะ ยิงสักสิบลูกเนาะ เฉียดนะครับ นิดนึง เดี๋ยวไปหากระป๋องมา มาสต็อกเพิ่มให้ โดนนะครับ เท่าไหร่ล่ะ สี่ลูกแล้วเนาะ ไม่โดนนะครับ เฉียดเฉียดนะ เฉียดเฉียด ห้าแล้วนะฮะ โดนนะครับผม หกนะฮะ เจ็ดนะครับ ไม่โดนนะแปดนะฮะ ไม่โดนนะฮะเก้านะครับ โดนนะครับ สิบ ไม่โดนนะฮะ ก็โดนกี่ลูกก็ <laughs> ลองนับดูนะ คือมันเล็งยากนะครับ มันไม่มีจุดเล็งเหมือนท่า เก้าสิบ นะครับ เนาะ ก็ลองเอาไปเล่นดูนะครับ สำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่ยิงอยู่ก่อนแล้วนะครับ เอ่อ เดี๋ยวเก็บลูกก่อนนะฮะ วันนี้ก็ว่าจะมาทำคลิปหลายๆคลิปหน่อย แต่ก็ คงไม่ได้แล้วครับ เพราะว่า จุดตรงนู้นที่เราใช้เป็น อ่า ที่เราถ่ายคลิปนะ เขาพ่นยาอยู่ พรุ่งนี้ไม่น่าจะพ่นแล้ว เพราะว่าแปลงนี้ก็พ่นแล้วนะครับ แปลงนี้เมื่อวานพ่นไปแล้ว แล้วก็แปลงนู้นกำลังพ่นวันนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็ไม่น่าจะมีแล้วนะครับ โอเคฮะ ลองยิงเล่นๆดูนะ โดน นะครับ ยางที่ใช้เป็นยางสเปคพิเศษใช้ยิงในท่าทาบแก้มนะครับ ท่าทาบแก้มคืออะไร ดูดูเงานะฮะ นี่ อย่างนี้ เห็นป่ะ ถ้ายิงหลังหูมันจะอยู่อย่างนี้ คือมันแตกต่างกันตรงที่ระยะการจับลูกนะครับ ทาบแก้มก็คือเรามาทาบแก้มเรา นะครับ หลังหูก็จะประมาณนี้ มันอยู่หลังหูเรา จับประมาณนี้ butterfly คืออย่างนี้ คือเป็นท่าอ้าแขนนะฮะ ก็สามท่าหลักๆในการยิงนะ สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้เรื่องนะครับ แล้วก็นิดนึงครับผม เอ่อ ยางนะครับ ผมบอกนิดนึงนะครับ สำหรับมือใหม่ แนะนำใช้เป็นยางความหนา ศูนย์จุดเจ็ด หรือว่า ศูนย์จุดแปด ไปก่อนนะ ถ้าใช้แล้วมันไม่แรงนะครับ อันนี้คือพูดถึงยางสเปคมาตรฐานนะ ไม่ใช่สเปคตัดพิเศษนะ คือแนะนำเป็นยาง ศูนย์จุดเจ็ด หรือว่า ศูนย์จุดแปด ไปก่อน ถ้ายิงไปแล้วแล้วมันอ่อนไปนะครับ ค่อย รถมาครับ รถมาเขาจะจอดตรงไหน อ๋อ ไม่ใช่มาตรงนี้นะ <laughs> จะได้เก็บเป้าให้เขา ก็แนะนำ ค่อยเปลี่ยนนะครับ เล่นไปก่อน สอง สเปคนี้นะครับ สอง ขนาดความหนานี้เล่นไปก่อนนะครับ ก็คือแนะนำเป็น ศูนย์จุดเจ็ด กับ ศูนย์จุดแปด นะครับ แต่ถ้าเล่นแล้ว เอ่อ มันอ่อนไปค่อยเพิ่มขนาดความหนาไปนะครับ แต่ว่าที่จริงมันไม่ต้องเพิ่มขนาดความหนาก็ได้นะครับ อย่างเช่น ยางที่ผมเล่นอยู่เนี่ย มันเป็นยางที่ใช้ยิงในท่าทาบแก้ม มันให้ลูกที่เร็วและแรง โดยที่เราไม่ต้องไปเพิ่มขนาดความหนาของของยางนะ โดนนะครับ ก็ลองไปฝึกซ้อมดูนะครับผม นะครับ ยิง ฝึกไปพร้อมกับผมก็ได้นะครับผม ก็ย้ำอีกรอบนึงเนาะ ผมลงคลิปนะครับ วันจันทร์ พุธศุกร์นะครับ สามวันนะครับ จันทร์พุธศุกร์นะครับ จะลงคลิป เนาะ ก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละนะครับ ถ้าใครสนใจ ขายของนิดนึงท้ายคลิปนะครับผม ก็ถ้าใครสนใจนะครับ เป็นยางหนังสติ๊กนะครับ เพจ Slingshot ที เอช มีจำหน่ายนะครับ แล้วก็ลูกเหล็ก แปด มิลนะครับผม ใครที่หาอยู่นะ นี่นะครับ ลูกเหล็ก แปด มิลนะครับ อันนี้ถุงละครึ่งกิโลนะ อันนี้ถุงละหนึ่งกิโลนะครับ ถุงละหนึ่งกิโล แล้วก็ยางมีจำหน่ายตั้งแต่ขนาดความหนา ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ดห้า ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดแปดห้า แล้วก็หนึ่งมิล หนาสุดคือหนึ่งมิลนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ที่ขายดี ขายดีที่สุดเลยนะ คือหนึ่งมิล ผมก็ คือเดี๋ยวจะพยายามทำคลิปเนาะ ไม่จำเป็นต้องใช้ยางหนาหรอก ถ้าอยากให้ลูกมันแรงนะครับ เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปบอกตลอดนะครับ ไม่จำเป็นนะครับ คือเอาง่ายๆถ้าใครที่อยากจะได้ยางที่ผมใช้อยู่เนี่ย ที่ใช้ยิงในคลิปนี้เนี่ย ติดต่อมานะครับ เป็นยางสเปคพิเศษนะครับ เราไม่ต้องใช้ยางที่มีขนาดความหนามากๆ เพื่อจะทำให้ลูกมันแรง ยางเส้นนี้ก็ทำให้ลูกแรงได้นะครับ พอๆกับยางหนึ่งมิลนะ ความหนาหนึ่งมิลนะนะครับ คือมันมี มันมันมีสเปคของมันอยู่นะครับผม ก็ติดต่อสอบถามมาได้เนาะ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงนี้แหละนะครับผม ขอบคุณมากครับ